ไม่ว่า กัน
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นลงปลาอยู่บ้านป่าตอง ตำบลโพนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ
ร่วมไม้ร่วมมือดี
มื้อนี้ก็เป็นหนองหมู่บ้านเพิ่นนะครับ
นะครับ ขอให้
มื้อนี้อัตราการลงปลาก็ทุกอุปกรณ์50 บาทครับ
ก็เตรียมขึ้น
ครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเฮาก็มาลงน้ำแล้วครับสองคนครับคุณครับอยู่ทางคุณครับ
ก็ขอให้
โกครับ ครับตั้งสะดุ้งใหญ่อยู่กลางครับทีมงานเฮา มื้อนี้ทีมงานก็มาลงน้ำนะครับ
ให้หมาน
ครับ
ทุกๆท่าน
บัตรราคาบ่สูงครับพี่น้องมื้อนี้ทุกอุปกรณ์50 บาทครับตั้งห่างสะดุ้งใหญ่50 บาทเบิดครับ
ขอบคุณที่
ครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้
ร่วมไม้ร่วมมือ
สิหมานบ่เนาะครับ ก็ถ่าเบิ่งครับถ่าเบิ่งถ่ารุ่นทีมงานเฮานำนะครับมื้อนี้ทีมงานมาลงน้ำครับ
เปิดครับ
ครับเพิ่นเปิดงานแล้วครับผม เปิดงานแล้วเริ่มแล้วครับ ยิงปืน2 นัดครับ โอ้ยครับพี่น้องครับบาทแรกครับปลาขาวครับ มื้อนี้ก็น่าจะมีปลาตองให้รุ่นอยู่ครับปลาใหญ่ครับ หาเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดเที่ยวขึ้นนะครับปลาใหญ่มื้อนี้ โอ้บุญนาสะดุ้งใหญ่ทีมงานของบ่ถือยักตัวครับ โอ้ สะดุ้งด่างมึงใหญ่นึง โอ้ยเอาละครับพี่น้องเอาละครับทีมงานเฮาไอโก้เอาอีกแล้วครับอ้างคุณครับ มาอีกแล้วครับสะดุ้งใหญ่โอ้ยโก้เฮาป่ายังอุปตองครับ เอาครับทีมงานเฮาสิแหกหมานบ่ครับป่าใหญ่ครับดอกแรกเนี่ย โอ้ยปลาตองใหญ่ครับ ครับกำลังอีตักเอาครับ โอ้ยได้เด้อทีมงานเฮามันหมานเด้อตัวแรกแต้มแรกปลาใหญ่มาเนี่ย เอาครับตักแล้วครับได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม
คั่วปลาเจ้าของมันเลี้ยวอยู่เก็บปลาเต็มหนองอยู่ ลงปลาสามหนอง แม่นหยังลอยน้ำอยู่หั่นน่ะ ไทย เงินใบร้อยเด้หั่นน่ะ ทางหน้าตัวน่ะ แดงๆ นั่นแหม โอ้ย ไทยเอ้ย ถืกมันถืกเด้อ มันสิได้ไปออกโทรทัศน์นั่น
เบิ่งครับ ตัวปลาขาวครับ
คือบ่เข้าสะดุ้งเพิ่น
อุ้ยครับ เบิ่งด่างนี้ครับพี่น้อง เพิ่นพกเอาปลาขาวครับ บ่คักปานใดนะครับผม ปลาขาวมื้อนี้บ่หนาปานใดครับ หนองนี้ปลาขาวบ่ค่อยปานใดครับ บาดละสี่ห้าตัวได้อยู่นะครับผม โอ้ย อีกแล้วครับ เบิ่งครับ ถืกอยู่สองด่างเพิ่นนี่แหละครับ แต่ลงด่างทีก็ได้นะครับผม ปลาขาว ห่างหลายก็รอดเบิดครับ มันส่งตัวน้อยครับ โอ้ย มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลาตองครับ ตองแกบ ตองแกบนะครับผม บ่แม่นตองกายครับ มาแล้วครับ โอ้ย ออกแล้ว ขาดแล้วครับ โอ้ย ขาดครับพี่น้อง ปลาตองใหญ่ยาวๆ เนี่ย อุ้ย ยกตักบ่ทันครับ โอ้ เสียดายแทนอีแม่แล้วนี่ครับ พกเอาปลาขาวครับ น่าจะ 2 เซนนะครับ ด่างนี้ครับ
ลงอาบน้ำมาเร็วมา
โอ้ย เป็นซัวเด้เนาะ สิลงไปดาวสักหม่องซะเนาะ ย่านสะดุ้งขาดมาว่านี่แหม เพิ่นแพงเฮ็ดหยังก่อ
เบิ่งครับผมเจ้านี้โอ้ยมันผูกขอปลาขาวอยู่นี่ครับ ได้หลายเติบแล้วนะครับผมเจ้านี้ โอ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งบาทนี้ครับ ไอโกเราเปลี่ยนเอาสะดุ้งยางทีลงแล้วครับบาทเนี้ย เมื่อกี้เพิ่นยกหางนะครับ วันนี้เพิ่นจะเอาปลาน้อยแล้วครับ เบิ่งครับโอ้ยบาทแรกครับเปลี่ยนหกก็แล้วนะครับเนี่ย เปลี่ยนแล้วมายกบาทแรกเพิ่นเลยครับเนี่ย โอ้ยเบิ่งมันลากสะดุ้งมันไปครับพี่น้อง ปลาครับ เอาอุ้ยปลาอย่างน้อยปลายังไม่เห็นตัวครับ โอ้น่าจะเป็นปลาบึกนะครับผมเห็นแล้วครับบาทเนี้ยเห็นแต่หางครับ เอาละครับเพิ่นมาซอยกันแล้วครับ พอเราไหวน้ำมาซอยแล้วครับ โอ้น่าจะบึกครับ เรียบร้อยครับผมว้าครับ ได้แล้วครับบาทเนี้ยจับหางไว้ละ เดี๋ยวได้ยาไส้ด่างนะครับ มันมานะครับตัวแรกครับนี่ ปลาบึกเห็นตัวแรกเลยครับ หรืออาจจะมีตัวเดียวก็ได้นะครับผมแน่นอนเนี่ย <laughs> พี่น้องเพิ่นว่าอย่าว่าตัวเดียวเท่าไว้ว่าท่าน พี่น้องเพิ่นมาลงปลานะครับ แล้วครับปลาใหญ่มากอีกแล้วครับผม มันมีแต่ปลาตองนะครับมีปลาบึกใหญ่นะครับเนี่ย เอากำลังปลดครับ โอ้นะครับโอ้ยไปแล้วครับ ยกขึ้นมาโซ่ครับ เอาอีพอมันนะครับ
ถามไทยมาวันไหน มาลงมาพอเนี่ย แต่ถ้าขาวจะควายสวยเหมือนแล้วควายเอาขึ้นบนอ่ะ
โอ้ยอยู่ขึ้นมาแล้วครับเบิ่งครับ นี่ครับงามๆเลยครับผม ถือแขนแล้วครับกระโดดใหญ่ โอ้ยมันอุ้มขึ้นมาครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับเอาเบิ่งมันที่อุ้มขึ้นมาครับโอ้ยป๊าดครับพี่น้องแหตุ่มขึ้นมาเลยครับ อย่างขับขึ้นมาครับป๊าดกระโดดใหญ่ครับพี่น้องกระโดดใหญ่ถึงแหเบิ่งครับ เบิ่งครับพี่น้องป๊าดครับพ่อเราขึ้นมาแล้วครับบัดนี้ โอ้ยถึงแหบ่ดิ้นอยู่ปันยังบ่พ่อ
เมื่อในโรงพยาบาล
โอ้ย ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องป๊าด
ปลา
เกือบ10 โลได้วันนี้ ป๊าดปลาโดใหญ่ครับ โอ้มันเลยครับ โดตายแหครับถือแหเพิ่นครับ มาแล้วครับบัดนี้ คลิปนี้ผมก็ยีพ่อไปซ้ำนี่แหละครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นลงปลาเพิ่นก็ยกมาโดนเติบแล้วครับ ลางคนก็ขึ้นนะครับพี่น้องเฮาเพิ่นเมื่อยเพิ่นได้ปลาพอมากินแล้วเพิ่นก็ขึ้นครับ ปลาก็พอได้อยู่แล้วครับมื้อนี้ ผู้บ่ได้ก็สิเป็นผู้บ่หมานอีหลีหมดแล้วครับเพราะว่าปลาขาวมันก็มีอยู่ครับ ปลาขาวปลาใหญ่มีให้ลุ้นครับผม นะครับคลิปนี้ผมก็สิพอไปส่ำนี้แหละครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของทีมงานเฮานำนะครับ สวัสดีครับ